I don't want your
สวัสดีค่ะปนุนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง รายการรายการหนึ่งซึ่งออกกระแสออกอากาศ น่าจะได้ประมาณสัก สี่ห้าวันได้แล้วมั้ง แล้วก็เป็นกระแสค่อนข้างที่จะ ดังมากในเรื่องของ Thailand Paradise ใครเคยได้ยินมั้งเอ่ย ตอนนี้นะคะปนุนก็อยู่ในห้องออฟฟิศตัวเอง เพิ่งจะได้ ซื้อไมค์ใหม่มานะคะเซียวซาวนะคะ ก็มาลองฟังเสียงกันว่าวันนี้เสียงเป็นยังไง ใช้ได้ไหมเอ่ย โอเค ก็เลยอยากมาเมาส์นะคะ ในเรื่องประเด็นนี้นะคะ เพราะก็มีความรู้สึกว่า ต้องออกมาพูดเนี่ย เพราะรู้สึกว่า บางสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย เขาเห็นในส่วนของแง่ลบใช่ไหมคะ ไอ้ที่แง่ดีเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยจะเอาไปนำเสนอก็อย่างที่สังคมของโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ โดยพวก เอ่อ อินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันหรือยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ เขาก็ ออกมา defend ก็คือปกป้องประเทศไทยเราให้นะคะปนุก็ฝากขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ appreciate มากเลยที่ว่า ความจริงมันก็คือความจริงอะนะคะ เพราะว่าโลกเราส่วนนี้ส่วนใหญ่สมัยนี้อะต้องพูดอย่างนี้ว่า มันมีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่บวกมันทุกที่นะคะ แคนาดาปนุษอยู่แคนาดานะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ Nice to meet you นะคะ วันนี้ปนุษก็ออกมานั่ง เมาเรื่องเรื่องนอกเรื่องที่เกี่ยวกับกระแสกำลังดังนะคะ เพราะปนุษก็อยากเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดคนต่างชาติที่เขาฟังภาษาไทยเรารู้เรื่องนะคะ เราก็อยากจะออกมาปกป้องประเทศชาติเราเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะอยู่อีกประเทศหนึ่งก็แล้วแต่นะคะปนุษอยู่แคนาดานะคะ อยู่รัฐโตรอนโตนะคะ รายการนี้ที่เป็น ช่องที่เขากำลังโด่งดังกำลังเป็นไวรัลกันอยู่นะคะ ดูข่าวช่องไหนตอนนี้ก็เป็นนะคะ โดยเฉพาะประเทศไทย ต่างประเทศเขายังไม่ค่อยนำเสนอในเรื่องของการ อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น YouTube นะคะ ที่เขาทำคลิปหรือเขาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยมาพูดปกป้องเรามากสักเท่าไหร่ในด้านของแบบ YouTube ของต่างชาตินะคะ ได้ยินได้ดูแต่ของคนไทย YouTube Channel ของของประเทศไทยนะคะปนุษอยู่เมืองนอกก็เลยอยากเอามาพูดจังเลยอยากมา มาอธิบายในสิ่งที่แบบมันก็มีส่วนถูก แล้วก็มีส่วนที่มันไม่ใช่อย่างที่คุณนำเสนอนะคะ ของช่องอะไรเนี่ย บี บี ซี นะคะ บี บี ซี ก็เดี๋ยวว่าจะไปพูดเป็นภาษาอังกฤษเวอร์ชันเหมือนกันนะคะ ว่าเขาไม่ได้นำเสนอในสิ่งที่ เมืองไทยเรามีสิ่งสวยงามเยอะนะคะเขาเขาไปโฟกัสอะไรอะไปโฟกัสกับ แหล่งท่องเที่ยวที่มีสาวบริการนะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว ที่มีพวกคนมานั่งดื่มเหล้านะคะ full moon party นี่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนบ้านเราก็จะมี full moon party เข้าใจไหมคะก็เหมือนกับ งานฉลองซึ่ง ป้านุชก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนแรกที่คิด คิดเอ่อเขาเรียกอะไรท่องเที่ยว Full Moon Party ขึ้นมานะคะ Who invented this Full Moon Party ก็อยากรู้เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ welcome ทุกคนทุกทั่วโลกทุกประเทศนะคะ ไม่งั้นเมืองไทยเราจะติดอันดับ หนึ่งในสิบที่เป็นประเทศที่สวยที่สุดในโลกที่คุณสักครั้งหนึ่งต้องไปเที่ยว ป้านุชยังมีความภูมิใจเลยนะคะเออเราเกิดเป็นคนไทยนะบางทีนะเรายังเที่ยวไม่คุ้มเหมือนคนต่างชาติบางคนเลยนะก็ยังคิดว่าเออ เราลืมมองเห็น ความสวยงามบ้านเราไปได้เยอะขนาดนี้เชียวเหรอป้านุชถึงชอบมาทำ YouTube ตอนนี้ไงเพราะว่า รู้สึกดีใจว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งสวยงามเยอะมากนะคะทั้งคน ทั้งอากาศทั้งอาหารทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อุปนิสัยของคนไทยนะคะ ห้าประการนี้นะสิ่งที่ดีๆเยอะ สิ่งที่ไม่ดีก็คืออะไร รถติดน้ำท่วมฝนตกไอ้ของพวกนี้เราเราควบคุมไม่ได้ไงคะใช่ไหมอย่างฝนตกเงี้ยมันเป็นฤดูทุกที่ก็มีทุกประเทศก็มีฤดูฝนตกอ่ะเดี๋ยวอย่างเงี้ยแคนาดาหิมะก็ลงมาละ ใครก็ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่บางเรื่องที่ป้านุชนั่งฟังป้านุชฟังตั้งแต่คลิปแรกนะ อี พี แรก episode แรกที่เขาเริ่มตั้งแต่เขาไปที่ซอยข้าวสารโรสนะคะซอยข้าวสารโรสก็รู้ๆอยู่ว่ามันเป็นแหล่งของ backpack ใช่ไหมคะอาจจะทัวร์อาจจะพวกแบบรุ่นวัยรุ่นที่แบบ มี budget ต่ำหน่อยเขาก็อยากไปเที่ยวตรงกลุ่มกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเขาไปบุกเบิกไปเปิดประเด็นอยู่ตรงนั้นก็ มันก็ค่อนข้างเบียดเสียดนะคะทำไมคุณไม่เปิดประเด็นที่ วัดพระแก้วสวยๆใช่ไหมคะไปแถวอ่าสีลมอ่าใช่ไหมหรือ บี ที เอส หรืออะไรแล้วแต่ที่แบบสวยๆเท่าคือเขาเปิดประเด็นคือ The Dark Side of Paradise of Thailand แค่นี้คอนเทนต์คุณก็รู้สึกว่าจู่โจมประเทศไทยตรงๆเลยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะมี คนที่ มีส่วนร่วมในคลิปตรงนี้เขาก็ได้ออกมาขอโทษหรือ apologize ในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าช่องจะนำเสนอในด้านลบมากกว่าด้านบวก อ่ะใช่ไหมคะฉะนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเออ ช่องช่องช่องนี้เขาประเด็นเขาคืออะไร เขาต้องการอะไรกับประเทศไทยถึงได้ออกมานำเสนอแล้วน้องสาวซาร่านี่ก็หน้าตาสวยนะคะแต่ก็อีกคนหนึ่งที่เขาเป็นโคคุยกันช่วงคลิปแรกนะชื่ออะไรชื่อไม้เหรอจำไม่ได้ละ เขาก็ เป็นตัวเริ่มต้นเป็นคนเริ่มต้นอ่ะต้องขอโทษนะเขาเป็นคนเริ่มต้นมาพูดความจริงว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดออกไปอ่ะมันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาอยากพูดนะคะไม่งั้นเรื่องก็คงจะไม่แดงมาขนาดนี้ใช่ไหมคะป้านุชก็ ไม่รู้เช่นกันก็อย่างเนี้ยหายไปไปนั่งดู YouTube ว่าโอ้ เฮ้ยช่องนี้ช่องใหญ่นะเขานำเสนอหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับประวัติ documentary เกี่ยวกับประเทศนู้นประเทศนี้ แต่ทำไมไม่ทำของประเทศตัวเองล่ะคะว่าด้านด้านมืดอะของตัวเองอะ ยู เค อะมีอะไรบ้าง ใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเราเป็นเป็นประเทศศาสนาพุทธเราไม่เคยคิดที่จะไปทำร้ายใครไม่ว่าในด้านไหนอยู่แล้วเข้าใจไหมคะตอนนี้เรามีเรื่องกับ เอ่อเขมรนะคะ <laughs> ก็มาโม้เรื่องสนามบินของเราของเขานะคะอย่าลืมนะคะสนามบินเมืองไทยเนี่ยติดอันดับหนึ่งในโลกนะคะที่บริการสัญจรมากที่สุดนะคะเขาก็ได้ออกระบุมาแล้วนะคะในการตรวจสอบนะคะว่าประเทศไทยสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรานี่ number one นะคะ ก็มานั่งฟังเกี่ยวกับ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะที่นางชื่ออะไรอ่ะเขาก็น่ารักนะคะเขายังสงสัยอยู่ว่าทำไม ใครนะ เอาชื่อประเทศไทยเราไปอยู่เขา third world ใช่ไหมที่เรียกอะไร third เอ่อ no respect from our country นั่นแหละ the third world เราก็เอ๊ะ เราเราไปอยู่ตรงจุด the third world เมื่อไหร่ เหมือนกับไม่มีการพัฒนา the third world ก็แบบหลง อยากจะรู้เหมือนกันว่า ไอ้ first world มันอยู่ที่ไหน และไอ้ second world น่ะมันคืออะไร และไอ้ third world มันแตกต่างตรงไหน ถ้าใครรู้นะคะปนุษฝากมาออกคอมเมนต์หน่อยซิว่าไอ้คำว่า third world เนี่ยมันคืออะไร และไอ้ first world เนี่ย นะคะคือที่ไหนเหมือนว่า ประเทศไทยนี่ดูกระจอกไปเลยที่ไหนได้คราวก่อนที่ปนุษกลับบ้าน เมืองไทยเรามี จี ไฟว์ ที่นี่ยัง จี สี่ จี สาม อยู่เลยนะคะ เรื่องของการใช้เอ่อ Wi-Fi นะคะอินเทอร์เน็ต จี ไฟว์ แล้วเหรอโอป่านนี้ไป จี เจ็ด จี แปด แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมคะ แล้วก็เขามาใส่ในคำพูดว่าเออเราเป็นอยู่ประเภท third world behind คุณดูห้างก่อนนะคะ ห้างเมืองไทยนี่คะพารากอนนะคะ เอ่ออะไรไกอะไรเกสรใช่ไหมเอาแค่มาบุญครองคราวก่อนปนุษกลับบ้านไปบอกโอ้โห เปลี่ยนแปลงอะไรได้กันขนาดนี้สวยงามมาก พอมาดูห้างที่นี่ The Bay Eastern ปิดกันละนาว นะคะ ใหญ่แต่มันไม่มีความสวยงาม มันไม่มีเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยเรามาพูด มาใส่ว่าเราอยู่ประมาณว่า the third world บอกโอ้โหโอเคนะคะก็อย่างที่บอกนะคะก็เลยอยากมา มาเมาส์มาพูดมาออกความคิดเห็นดีกว่าว่า เอ๊ะ ไอรายการนี้นะ อย่างที่ที่อ่ะอันคลิปแรกก็คือเขาไปซอยข้าวสารโรดอ่ะ ก็ไปเช่าห้องถูกๆนะคะไปเช่าห้องถูกๆ อยากใช้ชีวิตเหมือนคนท่องเที่ยวคนอื่นที่มาทัวร์ซอยข้าวสารโรดคุณก็ต้องอยู่ในห้องที่เหมือนกับ low class ราคาต่ำนิดนึง ถูกไหมฮะ แล้วก็ได้ติดต่อกับหนุ่ม เกาหลีเหรอ หน้าตาเกาหลีหน้าตาญี่ปุ่นนะคะ แต่เขาเขาบอกเขาเกิดที่ ยู เค แล้วเขาก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทย เพราะว่าเขาชอบ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คุณอุตส่าห์ออกมาแก้ข่าวนะคะ แล้วแก้ภาพ แก้สถานภาพของของช่องนี้ที่เขา ได้ โชว์แต่จุดด้อยของประเทศไทยเรา เขาลืมไปว่าเขาอะไม่ได้ไม่ได้ไปเห็นสิ่งที่สวยงาม เขาไปจ้องอยู่แค่สิ่งที่ negative ที่เขาใช้คำว่า the dark side. And what about the bright side of Thailand? Do you think you're gonna do the continue about that? ใช่ไหมคะเขาเขาจะกลับมาทำต่อหรือเปล่าป้านุชก็หวังว่าเขาต้องออกมาใช้เปลี่ยนคำว่า the dark side of Thailand the paradise ใช่ไหมคะอ่ะส่วนข้าวสารโรดนะคะซอยข้าวสารโรดเขาก็ไปที่พัทยา พัทยามันเป็นเป็นจังหวัดที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเออพัทยานี่คือทะเลแล้วนักท่องเที่ยวเขาก็ต้องไปเที่ยวทะเลที่อยู่ใกล้ capital city ก็คือ Bangkok เข้าใจไหมคะฉะนั้นนะถ้าเขาไปพัทยาเขาจะไป entertain เขาไปใช้เงินของเขาที่เขาหามาทั้งชีวิต มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ปะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา และอีกอย่างหนึ่งเขามาใช้คำพูดที่ว่าผู้ชายที่ประเทศเขาเนี่ยไม่มีอำนาจกับผู้หญิงประเทศเขา เขาเลยมาเบ่งมาใช้อำนาจกับผู้หญิงไทย อันนี้ขอขัดแย้งนะคะ อันนี้ไม่ไม่จริงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงไทยเราก็มีศักดิ์ศรีนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมีเงิน คุณจะมาใช้อำนาจ เพราะคุณมีเงินแล้วจะมาซื้อตัวฉันหรือจะมาอะไร มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าผู้หญิงไทยเราต้องสมยอมด้วยนะคะ ผู้หญิงไทยเราสมยอม ถ้าเราไม่สมยอม คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาซื้อบริการจากจากพวกเราถูกไหม นี่พูดในฐานะผู้หญิงไทยด้วยกันนะคะ เพราะว่าป้านุชจำได้จนถึงทุกวันนี้ตอนมาอยู่ต่างประเทศกับสามีต่างชาติเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าป้านุชไม่ได้ทำงานด้านขายบริการ มาที่นี่มาอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรแล้วแต่จากประเทศไทย พอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คนผู้หญิงส่วนใหญ่จะผู้หญิงนะผู้ชายเขาไม่ค่อยมานั่งคุยเรื่อง gossip อะไรพวกนี้อยู่แล้วว่าเราทำงานอาชีพอะไรมานะคะเขาจะมองเราว่าเราน่ะขโมยผู้ชายบ้านเขา เธอมีอะไรดี น้องฉันถึงได้ไปเอาผู้หญิงอย่างเธอมาเป็นเมีย อ่ะ นี่คำถามแรกแล้วนะบอกถามน้องเธอสิ ถูกไหม แต่ถ้าที่ป้านุชฟังอะนะเขาไปสัมภาษณ์ผู้หญิงขายบริการคนหนึ่งนะคะ ที่แบบไม่ได้เผยตัว เราก็ฟังเรื่องราวเขารู้สึกเออก็ผู้หญิงไทยก็ประมาณว่า ถ้าเราเจอผัวไม่ดี เจอแฟนไม่ดีมันก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะที่เราต้องการผู้ชายดีๆเผื่อเราจะได้เจอผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายไทย อาจจะเป็นผู้ชายต่างชาติก็ได้ถ้าเกิดเราอยากที่จะเปลี่ยนมันเป็นอนาคตของเรามันเป็นชีวิตของเรา ถูกไหมคะไม่ใช่ว่า โอ้ฉันต้องการผู้ชายต่างชาติ เพราะต้องการเป็น gold digger มันไม่ใช่ไงคะฟังแล้วรู้สึกว่าเออเขาเข้าใจในสิ่งที่ผู้หญิงไทยคนนั้นได้พูดหรือเปล่าว่าเขารู้สึกมีความชีวิตเขาผิดหวัง เขาต้องเลี้ยงลูกคนเดียวไหนๆถ้าจะมีสามีหรือแฟนคนไทยมันไม่ดีแล้วงั้นลองเปลี่ยนสัญชาติก็เหมือนกับป้านุชพูดแล้วก็นึกถึงตัวเองนะคะว่าป้านุชเลือกที่จะแต่งงานมาเพราะว่าเออถ้าเมืองไทยมันไม่มีอะไรดี แล้วช่วงนั้นแต่ละคนเขาเรียกอะไรอ่ะ การตัดสินใจช่วงระยะเวลามันไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ destination มันไม่เหมือนกัน อ่า ใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ เอ๊ะ มาฟังแล้ว เออ ผู้หญิงไทยก็พูดดีนะคะ เพราะรู้สึกว่า เออ เหมือนผิดหวัง ก็เหมือนผู้หญิงไทยบางคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก ขอโทษนะคะ ก็หนีไปบวชชีกัน หนีเข้าวัดกัน ก็มีนะ แล้วก็หนีไปเป็นทอม เป็นเลสเบี้ยน เป็นอะไร มันก็คือสิทธิ์ของเขา ใช่ไหมคะ พอมานั่งฟังดูรายการซึ่งใช้คำว่า documentary The Dark Side of Thailand and Paradise พอไปถึงจังหวัดอะไรอะเอ่อพังงาน นะคะที่เขาไปปาร์ตี้ ก็เป็นเรื่องปกติของเขาที่ ถ้าคุณดื่ม คุณมี เอ่อแอลกอฮอล์สูงกว่าเกิน body ที่จะรับรองได้หรือยอมรับได้คุณก็เกิดอุบัติเหตุ คุณอาจจะเมาเพราะว่าแดดร้อน เพราะว่ากฎหมายเมืองไทยเราก็เตือนแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครตามข่าวสมัยก่อนนะปนุษได้ยินอยู่ว่า ชาวต่างชาติน่ะตายกันที่ทะเลกันเยอะ เพราะไปตากแดด ตากแดดไม่ได้กินทุเรียน ทุเรียนมันร้อนใช่ไหมกินทุเรียนแล้วก็ไปกินเหล้า ก็ทำให้แบบหัวใจวาย ตากแดด แล้วก็ สลบไปเลย เขาได้มาพูดหรือเปล่า มันจะมันจะมีข้อดีและข้อไม่ดี ฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาก็ต้องรู้บ้างใช่ไหมแต่เผอิญว่ารายการนี้มันไปเจาะไอ้ไอ้สิ่งที่แบบลบๆบ้านเรา ก็ยังรู้สึกปี๊ดอยู่ในใจว่า เอ้ย แล้วเรื่องนวด เออ เรื่องนวดอีกนวดหนึ่ง คือเขาเดินผ่านสถานที่นวดถูกไหมฮะ แล้วเขาก็ไปถามสัมภาษณ์กับไอ้หนุ่มน้อยคนหนึ่งว่า เออ ตอนเข้าไปเนี่ย นวดใช้บริการนวดไทยเนี่ย แล้วคนในร้านเนี่ย คนในร้านผู้หญิงในร้านเนี่ย คนไทยเนี่ย พยายามที่จะหารายได้พิเศษโดยการเอ่อ hand job นะคะ ทำงานด้วยอย่างที่บอกนะฮะ hand job แต่ผู้ชายปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาโดน blackmail โดยว่าผู้หญิงคนนั้นอะพาเด็ก หรืออายุน้อย มาให้บริการเรื่องทางเพศ แต่ เขาไม่มีอะไรอะไม่มี evidence เขาไม่มี evidence มา proof มายืนยันว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่จริง ถ้าเรื่องจริงทำไมคุณไม่ไปร้านนั้น แล้วก็นึกถึงมาเลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครจะดีกว่าไหม ไม่ใช่อยู่ๆคุณก็มาพูดเรื่องที่เสียๆว่าเออนวดไทยเราเปิดบริการนวดไทย นวดเท้านวดไทยหลังจากนั้นมันมี happy ending มีไหมมันก็มีค่ะ แถวนี้ก็มีบางที่นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้คนไทยแต่ใช้ชื่อนวดไทย ก็มีเนี่ยพูดแล้วก็ปี๊ดเพราะป้านุชคนหนึ่งก็เคยทำงาน ไม่ใช่เคยทำงานก็ยังทำงานนวดไทยอยู่นะคะ แล้วก็เปิดร้านแล้วก็ลูกค้าที่แบบไปเที่ยวเมืองไทยมา แล้วอาจจะไปได้ไป รับบริการ ทางเพศนะคะเขาก็นึกว่าเอ๊ะ มาเปิดที่แคนาดา ฉันก็อาจจะได้บริการเช่นนั้นเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าคันปากอยากจะมาพูด อธิบายให้ให้คนที่เขาฟังรายการเนี้ยดูช่องรายการเนี้ยนะคะ แต่ก็ ร้อยพ่อพันแม่นะคะร้อยพ่อพันแม่ก็เราก็ ไปไปบอกให้เขาว่าฟังนะเชื่อนะมันไม่ได้ก็แล้วแต่ว่า ใครจะฟังแล้วเอาไปคิดยังไงอย่างน้อยนะคะก็รู้สึกว่าเออก็นักแสดงที่จากเออไวท์โลตัสที่เขาเพิ่งมาที่งานตีฟที่โตรอนโตนะเขาก็พูดออกมาว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่สวยงามนะคะก็คือเขาช่วย support ในการ announce ประกาศว่าเออประเทศไทยดีกว่าที่คุณคิดในด้านลบนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้ของไอ้ cannabis เนี่ย กัญชาใช่ไหมคะหรือไอ้ใบมาโลวาน่าอะไรพวกนี้ไม่รู้พูดได้ปะนะ ก็เราก็เข้าใจนะคะว่าช่วงนั้นที่เขาไปทำคลิปเนี่ยก็คือยังเป็นช่วงที่กฎหมายใหม่ยังไม่ได้ออกมาจนป้านุชดูคลิปนี้จนจบเขาก็มาใส่แคปชั่นว่าเออโอเคตอนนี้นะคะเอ่อ cannabis นี่เป็น legal แล้วนะคะก็คือเราไม่มีจำหน่ายขายไม่มีเปิดร้าน shop ทุกอย่างก็คือ shut down หมด ก็คือประเทศไทย ไม่มาขายยาพวกนี้แล้วใช่ไหมฮะฉะนั้นก็ถือว่าดีใจว่าเออตอนนี้ประเทศไทยเราก็กลับไปในควบคุมในเรื่องของการขายยาเสพติดอะไรพวกนี้นะคะเราก็แบบ เออ เขาไปถ่ายทำเขาลงภาพอะไรพวกนี้ก็ช่วงที่แบบว่าประเทศไทยเราเปลี่ยนกฎหมายไปแล้วก็ดีที่ว่าเขาได้ลงแคปชั่นด้านหลังว่าเออตอนนี้มันไม่มีการขาย cannabis แล้วอะไรประมาณนี้ ก็เนี่ยค่ะดูหลายๆช่องบางทีเราก็อย่างเงี้ยค่ะการเสพสื่อข่าวนะคะมันก็ต้องมีทั้งสองแง่สองมุมคุณต้องไปคิดว่าเออมันมีแง่ที่ดีแล้วก็แง่ไม่ดีนะคะไอ้แง่ที่ดีเขาก็มีนะถ้าสำหรับความเห็นของปนุษนะคะคือตอนนี้เขาไปเที่ยวเอ่อเกาะภูเก็ตใช่ไหมเราก็ไป full moon แล้วก็ไปช่วยไปดูคนที่บาดเจ็บบางคนที่แบบไอ้ที่ไฟอะไรน่ะไฟหมุนหรือกระโดดเชือกนะ คือเขาเลือกเองที่อยากจะไปเสี่ยง adventure แบบนั้นนะคะเขาก็เกิดโดยการไฟลวกขาเขานะคะผู้ชายใส่ขาสั้นผู้หญิงปล่อยผมแล้วก็ไฟไปโดน คนเราเวลามันกินเหล้าเข้าไปอ่ะคุณ สติมันก็ไม่ได้คิดว่าเออความปลอดภัยมันคืออะไรแต่อย่างน้อย ประเทศไทยเรายังมี แพทย์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ทุกจุด อันนี้คือสิ่งที่ดีไม่เห็นเขาพูดเลย ว่าเออเมืองไทยนี่นะ เป็นเอ่อ location ของ tourist นะก็ยังมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่นะให้ความช่วยเหลือให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอันนี้ดีมากภูมิใจมากปลื้มมากทำไมไม่เห็นพูดเลย ใช่ป่ะ พวกเรายังมองเออดีนะวันเรานี่แต่ก็ยังว่า นิดนึงประเทศเราอ่ะขาด ขาดเอ่อเจ้าหน้าที่ที่พูดภาษาอังกฤษซึ่งจะอธิบายให้ชาวต่างชาติเข้าใจ ให้ดีขึ้นให้มากขึ้น อันนี้เรายังขาดขาดไปนิดนึงนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันว่า ในแหล่งของท่องเที่ยวน่าจะมีบุคลากรที่สามารถ speak English หรือพูดหรือเข้าใจภาษาอังกฤษได้มากกว่านี้ หรือเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าประเทศไทยเรายังไงก็สวยงาม ประเทศไทยเรายังไงก็ยังยังมีนักท่องเที่ยวทั่วโลก หมื่นล้านคนนะคะที่ยังอยากมีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ขนาดป้านุชคนไทยป้านุชยังอยากกลับบ้านทุกปีเลย แต่มันไปไม่ได้ไงมันแพง มันแพงไม่ใช่อะไรคะค่าเดินทางสนามบินอย่างเงี้ยแพง ค่ากินค่าอยู่เราคนไทยเรารู้อยู่ถูกไหมฮะขนาดฝรั่งอะไปประเทศบ้านเราอะ ที่เป็นเชฟที่ก็นั่งคุยกับซาร่าคนสุดท้ายที่เขาบอกเขาทำงานแปดเดือนเพื่อจะเก็บเงิน มาเที่ยวเมืองไทย เปรียบเทียบกันการกินอยู่การใช้แตกต่างกันเลย ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเขาลืมหลาย ๆ อย่างที่ใส่ข้อมูลว่าเออประเทศไทยนี่นะ เป็นประเทศที่อยู่ง่ายกินง่ายหาความสุข ถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าใครมาเมืองไทยก็จะต้องระวังคุณต้องทำการบ้านก่อนมาประเทศไทย ถ้าคุณที่เขาไปสัมภาษณ์ผู้ชายที่อยู่ในรถกงอะนะฮะ รถที่เขาโดนจับไปก็บอกเขาไปทำการผ่าตัดที่ประเทศไทย แล้ววีซ่าเขาหมดอายุ อ่ะ ฉะนั้นถ้าคุณจะทำการผ่าตัด คุณก็ต้องรู้แล้วว่าเอกสาร เอกสารที่ทำวีซ่ามาเนี่ย มันจะอยู่ได้ระยะไหนระยะไหน คนที่มาเมืองไทยเขาก็ต้องทำการบ้าน แต่ดูแล้วทางไอ้ผู้ชายที่โดนเข้ากรงขังเนี่ย เข้าตังเกเนี่ย ไม่ได้ทำการบ้านว่าเออทำการผ่าตัดต้องใช้เวลาเท่าไหร่ วีซ่าเขาต้องอยู่อีกเท่าไหร่ เพราะดูแล้วมันก็ต้องแบบไม่ใช่ประเทศเราที่อยู่ๆก็จับเขาเข้าคุก หรือจับเขาเข้ากังเตกงเตอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ก็รู้สึกว่าเออฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็มีทั้งทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ที่แบบเขาลืมอะไรที่จะมาพูด กับช่องของเขาหรือเปล่า เรามาได้เรตติ้งในการของ เอ่อยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่อยู่ประเทศไทยทำ YouTube อยู่ประเทศไทยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้เกี่ยวกับ another เอ่อ another ท่องเที่ยว another tourist come to Thailand อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ เราก็รู้สึกว่า ไม่ได้อะป้านุชอยากเอามาพูด ก็เดี๋ยวว่าจะไปพูดเป็นภาษาอังกฤษใส่อีกช่องหนึ่งของบ้านป้านุชนะคะ ก็เลยอยากเอามาเมา NuchystorytellingThaicanada นะคะ ขนาดป้านุชอยู่แคนาดาเนี่ย ยี่สิบสอง ปีนะคะ ยี่สิบสอง ปี กฎหมายที่นี่เราคนต่างชาติ เราคนต่างด้าว เราก็ต้องเคารพ กฎหมายของประเทศนั้นๆ ถูกไหม ฉะนั้นถ้าคุณเป็น tourist เป็นนักท่องเที่ยวซึ่งเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย คุณก็ต้องเคารพคนไทย เคารพกฎหมายของคนไทย มันก็ถูกต้องแล้วนี่ ถูกไหมคะ อย่างสมมุติอะที่ขำที่ดูนะเออตำรวจบ้านเราก็น่ารักนะ ก็คือช่วงนี้ถ้าเกิดคุณไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย คุณก็ต้องโดนปรับเท่าไหร่ห้าร้อยบาท ซึ่งมันน้อยมาก เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นและอีกคนนึงที่เขาทำเป็นคลิปโชว์มาแล้วก็คือเขามีหมวกกันน็อก แต่เขาไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าอากาศบ้านเราร้อน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยให้เขาวิดพื้นปนุษก็ถือว่าเอาลุ่มอร่วยก็ถือว่าโอเคนะ โอเคนะก็ทุกคนจะต้องได้เขาเรียกอะไร discipline เข้าใจไหมคะ วิดพื้น อันนี้อันนี้น่ารักปนุษชอบไม่วิดพื้นก็กระโดดตบ ใช่ไหมเพราะถือว่าคุณก็รู้ว่าตอนนี้กฎหมายหนึ่งคุณต้องใส่หมวกกันน็อก อย่างเหมือนสาวผิวสีเข้มที่ภูเก็ตมั้งที่เป็นนักท่องเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์แล้วมีแอลกอฮอล์ในร่างกาย แล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นหน้าพังไปหน้าแหกไปข้างหนึ่งเราบอก ฉะนั้นเนี่ยหมวกกันน็อกมันเป็นสิ่งสำคัญ แต่เขาก็สุดท้ายของคลิปนางคนนี้ที่เกิดอุบัติเหตุนะเขาก็บอกว่าเขาจะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีก แต่ตอนนี้จะระวังตัวมากขึ้นโดยการใช้มอเตอร์ไซค์หรือยานพาหนะ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าโอเค เขาอาจจะเปิดฉากในเรื่องเกี่ยวกับว่าอยู่กรุงเทพเข้าเมืองไทยไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็โดนจับซะละ มันเป็นคอนเทนต์ที่รู้สึกมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นคอนเทนต์ที่เขากำลังเรียกกระแสอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คิดว่าก็คงกระแสได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวมันก็มีเรื่องอื่นเข้ามาให้พวกเราดูในโลกของโซเชียลนะคะ ก็ปนุก็เลยอยากเข้ามาเมาส์ก่อนที่จะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับคนนวดไทยนะคะ การทำธุรกิจที่บ้าน แล้วก็ผู้หญิงวัยทองที่อยากจะให้ปนุษมาทำเกี่ยวกับเมนูอาหารนะคะ อย่างเหมือนเดิมนะคะ ช่องปนุษเป็นช่องวาไรตี้นะคะ ช่องปนุษอาจจะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะคะ ก็ฝาก Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ เพราะอะไร เพราะปนุษมีคุยอยากคุยหลายเรื่อง เพราะว่าเขาถามว่าทำไมไม่ทำเป็น niche ก็คือแบบหาเอกลักษณ์ของช่องตัวเอง ก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะปนุษก็เลยแบบอยากคุยหลาย ๆ เรื่องจนกว่าที่รู้สึกว่าเออเราอิ่มกับเรื่องเรื่องนี้แล้วเราค่อยๆตัดไปทีละเรื่องนะคะ ก็อย่างตอนนี้ก็คือเรื่องเด็ดของผู้ชายต่างชาติที่อยู่แคนาดาใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องๆก็เดี๋ยวปีหน้าปนุษก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ wellness สุขภาพนะคะโยคะนะคะการทำธุรกิจ ก็ต้องลองค่ะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ฉะนั้นถ้าใครเพิ่งเข้าหรือแวะเข้ามาช่องปนุษในคลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นช่องที่แบบปนุษอยากคันปาก คันปากอยากมาพูดเกี่ยวกับ ได้ฟังกระแสที่ไม่ดีที่ช่องของ บี บี ซี เขาเอาประเทศชาติเราเนี่ยไปพูดในทางทางไม่ดีนะคะ ก็คือแบบไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปพูดเป็นภาษาอังกฤษเวอร์ชันอีกช่องหนึ่งนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีคนพูดน่ะ เพราะว่ารู้อยู่ว่าอีกหน่อยเขาก็จะเงียบไปหรือเขาจะออกมาขอโทษ เพราะตอนนี้ ลาวเราลาวพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาทำ YouTube อยู่เมืองไทยเขารู้ความจริง ความจริงก็คือความจริงว่าประเทศไทยเราน่าอยู่และปลอดภัยมากกว่าประเทศเขาด้วยซ้ำซึ่งเขาระบุว่าประเทศ ยู เค ยู เค London United Kingdom อ่า เราก็แบบไม่รู้นะปนุก็ไม่เคยไป ยู เค เนาะก็หวังว่าคงคงไม่ต้องไป แต่ไม่แน่ ถ้าเกิดมีเงินก็อาจจะไปก็ได้ ก็เลยอยากมาแบ่งปันความคิดเห็นของคนที่อยู่แคนาดา แล้วก็มาดูช่องว่า เฮ้ย อยู่ๆมาว่าบ้านเราได้ยังไง ปี๊ดค่ะ ปี๊ดคัน ก็เลยอยากจะมาพูด โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณว่า weekend นี้ปนุษจะไม่อยู่ ก็ยังไงก็ฝากช่องนะคะ แล้วก็ติดตามกันว่าปนุษคลิปถัดไปจะเมาเกี่ยวกับเรื่องอะไร Bye for now ฟังเสียงนี้แล้วเป็นไงคะ เสียงโอเคไหมเอ่ย ก็ไม่รู้นะคะ ก็เสียงดีฟังชัดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าใช้ไมค์อันนี้ ชัดแจ๋วไหม โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะ เช้าวันที่ สิบแปด นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวเรื่อง บี บี ซี Documentary ที่ออกมาจากช่องของประเทศยูเครนนะคะ เขาก็พูดถึงไทยแลนด์ในด้านลบต้นต้นเรื่องนะคะ แต่ดูจนจบครบสาม episode นะคะ มันก็ต้องมีทั้งแง่ดี แล้วก็แง่ไม่ดีซะส่วนใหญ่ ก็ประมาณว่าเขาคงไม่มีเวลาทำต่อจนถึงเกี่ยวกับวัฒนธรรมสวยๆดีๆของบ้านเรานะคะ วันนี้ก็เลยมาลองใช้ไมโครโฟนใหม่นะคะ ชื่อเซลซาวก็ตอนนี้ใช้เสียง Echo นะคะ ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงปนุษอยากเมา